เจริญพร ช่วงนี้มีข่าวพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งเนาะที่ต้องลาสิกขาเพราะว่ากระทำความผิดบางอย่าง ซึ่งจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นเนาะ ใจจริงทีแรกก็จะไม่ทำคลิปวิดีโอแล้วล่ะ แต่เห็นว่ามีการลงข่าวหรือทำคลิปโจมตีท่านเยอะมากมายเลย ก็เข้าใจได้นะคือการ ผิดพระวินัยหรือที่เป็นการต้องอาบัติ คลิปนี้ ลงมา ก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะปกป้องหรือโจมตีใดๆทั้งสิ้น แต่ในแง่หนึ่งอยาก ชวนชาวพุทธทั้งหลายที่รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อเห็นข่าวทำนองนี้เนาะ หรือบางคนบอกว่าเอ้ยเสื่อมศรัทธาแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่า ข่าวแบบนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่ แต่ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ เพราะเป็นพระผู้ใหญ่ใช่ไหม ความตั้งใจคืออยากให้มองว่า คนเรามันผิดกันได้ เหมือนคำที่หลวงพ่อพุทธทาสกล่าวว่า เป็นคำกลอนนะฮะ เขามีส่วนเลวบ้าง ช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวเลยหนาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่า ตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง จริงๆหลวงพ่อเนี่ยหรืออดีตพระรูปเนี้ยเขาก็เคยเป็น พระที่ดีเนาะทำประโยชน์เพื่อสังคมพัฒนาวัดวาช่วยเหลือพระศาสนามากมาย แม้ว่าช่วงท้ายแห่งชีวิตของท่านอาจจะพลั้งเผลอไปยุ่งเกี่ยวกับพวกการพนัน การที่เรามองส่วนไม่ดีของท่านแล้วไปโจมตีจนกระทั่ง เหมือนท่านไม่มีอะไรดีเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกินไปนิดนึง ก็อยากชวนให้ท่านหลายลองมองดูว่าเฮ้ยการที่ท่านพัฒนาวัดพัฒนาสังคม แบ่งปันพื้นที่ของวัดให้เป็นสาธารณประโยชน์เช่นไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียน หรือเอื้อเฟื้อผู้คน ช่วยเหลือคนยากคนจน สนับสนุนทุนการศึกษาเด็กๆ เป็นเรื่องที่แบบ น่าประทับใจ ไหนจะลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ได้รับการอุดหนุนช่วยเหลือจากท่าน อยากให้มองความดีส่วนนั้นด้วย การที่เราไปหงุดหงิด รู้สึกเบื่อหน่ายหรือแม้กระทั่งบ่นบางคนบ่นตำหนิ มองว่าพระเนี่ยไม่ดีแล้วไม่เคารพละ กลายเป็นว่าแทนที่เราจะ ทำให้ ชีวิตเราดีขึ้น หรือสถานการณ์มันดีขึ้น กลายเป็นว่าเราสถานการณ์ตรงนี้มาทำลายทำร้ายจิตใจที่ดีงามของเรา ต้องยอมรับว่า พระที่เข้ามา ก็เข้ามาแบบเพื่อขัดเกลาตัวเอง แม้ว่าจังหวะบางจังหวะบางช่วงชีวิตอาจจะเผลอไปบ้าง ทำผิด มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่สัดส่วนของการฝึกฝนตัวเอง ถ้าฝึกฝนตัวเองดี ก็จะ ไม่มีปัญหาทำนองนี้ แต่ถ้า บกพร่องเพราะเอาชนะกิเลสยังไม่ได้ยังเป็นผู้ฝึกหัดอยู่ ก็พลาด ก็พลั้ง ก็ทำเรื่องเสียหาย กลายเป็นโทษเป็นทุกข์เป็นความเดือดร้อนต่างๆ เป็นที่น่าละอายใจ ในส่วนของกฎแห่งกรรมในส่วนของเรื่องกฎหมายก็ให้ท่านได้รับผลทางกฎหมาย รับผลทางกฎแห่งกรรมของท่านไป เราเองอย่าเอาความชั่วของเขามาทำร้ายใจเราหรือคุณธรรมในใจเราเลย เราก็มั่นคงในความดีของเราต่อไป ทำในสิ่งที่ถูกต้อง การที่เรา บางคนอาจจะ ปกป้องท่านหรือแบบว่าเฮ้ยท่านไม่ผิดมีคนใส่ร้ายอันนี้ก็อย่าพึ่งนะดูไปก่อนสังเกตไปก่อน บางคนอาจจะศรัทธาท่านแล้วจนมองข้ามสิ่งที่ไม่ดีอันนี้ก็เกินไป คืออย่าไปทั้งแบบ ศรัทธาเต็มๆในแบบที่งมงายท่านผิดไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าเกินไป หรือไปตำหนิไปด่าว่าไปกล่าวโทษไปบ่น หรือรู้สึกเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาอันนี้ก็เกินไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าสถานการณ์ใดเกิดขึ้นให้เรามองเป็นบทเรียนเป็นการเรียนรู้ อาตมาเองก็ ต้องเตือนตัวเองว่า อย่าทำแบบนั้นก็แล้วกัน <laughs> อะไรเงี้ย ต้องเตือนตัวเองต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตนะ ต่อให้สูงแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเก่งกาจมาจากไหนหรือเคยทำความดีมามากแค่ไหน แต่ถ้า ปล่อยปละละเลยตัวเอง ไม่ระมัดระวังใจตัวเองเราก็พลาดได้ไม่ว่าเราจะเป็นพระ เป็นฆราวาส ทำอาชีพไหนอยู่ในตำแหน่งไหน มีความสำเร็จมากแค่ไหน ถ้าเรายังอ่อนแอหรือไม่ระมัดระวังใจตัวเอง เราก็จะพลาดได้ เพราะนั้นคนที่ตำหนิท่าน หรือไม่ทั้งศรัทธาท่านอยู่ก็ระวังจิตระวังใจตัวเองให้ดี รักษากายอย่าให้วิปริต รักษาจิตอย่าวิปลาส เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้มาเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตเรา ฝึกฝนกาย ให้มันดีให้มีศีลมีธรรม ฝึกฝนวาจาให้สอดคล้อง กับคุณธรรมต่างๆ ฝึกฝนใจตัวเองให้มีสติมีสมาธิมีปัญญาคุ้มครองใจตัวเองให้ดี มีความสุขทุกครั้ง ไม่ว่าเจอสถานการณ์ไหน ได้เรียนรู้ได้เติบโตทุกครั้งที่เราได้ เจอเจอ ถอดบทเรียนให้มาก ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นกับคนอื่น หรือเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ถ้าเราไม่ถอดบทเรียน เราจะผิดซ้ำซาก เราจะเจ็บปวดเหมือนที่บางคนเขาเจ็บปวด เราจะทุกข์ร้อน เราจะลำบากใจ ก็ฝากเพียงนี้ ขอให้ท่านมีความสุข เจริญพร